อันนี้เรามา ทบทวนกันแล้วก็เน้นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีผู้ถามเรื่อง อทุกขมสุขเวทนา นะก็อยู่ระหว่างดีระหว่างชั่ว นะกึ่งขาวกึ่งดำกึ่งดีกึ่งชั่วหรือเฉยเฉยอะไรก็แล้วแต่ กันนี้กับพวก นะเกี่ยวกับพวกปีติ นะปฏิบัติไปแล้วเจอปีติ อยากให้เจอปีติเร็วๆความจริงนะอาการจะไปเร่งอะไรเร็วๆมันคงจะไม่ได้แล้ว แต่สภาวะของปีติตามธรรมชาติของมนุษย์มันมีอยู่แล้ว อย่างเช่นเราลุ้นกันนักมวยชกกัน นะแล้วก็ดูว่าใครจะชนะคือคณะคะแนนน่ะ คณะคะแนนน่ะในตอนที่กรรมการจะประกาศว่าใครจะชนะตอนนี้พอประกาศปุ๊บนะปีติก็จะเกิดทันทีเลยกับนักมวยนั้น นะผู้คนที่เชียร์อยู่ก็เกิดเฮ้อขึ้นมาเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีติเนี่ย ในโลกมนุษย์เนี่ยกายมนุษย์เนี่ยมันก็มีมากอย่างเช่นเราสอบ นะเราเรียนหนังสือสอบหรือเราเฟ้น นะเฟ้นอะไรคิดค้นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งใช้ความเพียรความพยายามมาตั้งนานเลยใช้สติใช้ธรรมวิจยะคือวิจัย สอดส่องในข้อธรรมของตัวเองจะเป็นธรรมนอกก็ตามที่เราศึกษาเนี่ย นะแล้วก็ แล้วมีความเพียรในสิ่งเหล่านั้นพยายามคิดค้นจนกระทั่งประสบผลสำเร็จโอ้ปิติก็จะเกิดทันทีเลยอันนี้ปิติแบบโลกโลก แต่ว่าปิติในทางเกี่ยวกับในขั้นตอนของการปฏิบัติธรรมแล้วกันเราต้องน้อมเข้ามาภายใน สมมติว่าเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบลมกระทบเข้าลมกระทบออกเนี่ย มันก็จะมีคล้ายๆเราต้องใช้ฝึกสติ สัมมัญญะ อยู่กับลมกระทบเข้าอาจจะเย็นออกอาจจะอุ่นๆเราก็มีหน้าที่ดูไปเรื่อยๆถ้าเราดูบ้างแล้วก็ปล่อยบ้างเดี๋ยวเราก็ดูบ้างแล้วปล่อยบ้างอันนี้ฝึกเป็น10 ปีมันก็ไม่ค่อยได้ผลหรอก แต่นี่พวกที่มีความเพียรบากบั่นมั่นคงอยู่เป็นนิจมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่าคนที่เกิดมา100 ปีไร้ความเพียรเนี่ย เราเจริญสติอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบเข้าลมกระทบออกเนี่ย พอเราดูไปจากลมหยาบเนี่ยจากความรู้สึกหยาบๆเนี่ย นะพอดูไปเนี่ยไอ้คนเรามันจะหายใจอย่างหยาบๆตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวมันก็มีหยาบบ้างเดี๋ยวมันก็มีละเอียดบ้างเดี๋ยวมันก็มีสั้นบ้างยาวบ้าง เป็นธรรมดาแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เอาสติดู เมื่อเข้าสั้นเราก็รู้เข้าสั้นออกสั้นก็รู้ออกสั้นเข้ายาวก็รู้เข้ายาวออกยาวก็รู้ออกยาวเข้าหยาบเข้าละเอียดออกหยาบออกละเอียดเราก็มี สติกำหนดระลึกรู้อยู่ นะก็เรียกว่า แล้วก็สอดส่องอยู่นะก็มีธรรมวิจยะในสิ่งเหล่านี้คือใช้สติกำหนดสัมมัญญะจากสัมมัญญะหยาบกลายเป็นสัมมัญญะที่ละเอียดเนี่ย ถ้าเราขาดสติปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจิตของเราก็คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นเผลอเขาเรียกเผลอสติแต่ถ้าเรามีสติอยู่ประคอง นะแล้วก็สอดส่องจาก ลมหายใจหยาบเนี่ยมันจะหายนะไปสู่ลมหายใจละเอียดเมื่อไหร่ตรงเนี้ย ถ้าเรามีสติ ดูจนเกิดอารมณ์แล้วก็เท่าทันมันปุ๊บ จากลมหยาบไปสู่ลมละเอียดก็คือความรู้สึกที่ลมกระทบหยาบจะเป็นความรู้สึกที่ละเอียดตรงเนี้ย เรามี นะธรรมวิจยะตรงนี้ นะวิจัยตรงนี้ให้ชัดเจนตรงนี้แล้วก็มีความเพียรประคองอย่างนี้ เดี๋ยวปีติมันก็เกิดขึ้นเองแหละเหมือนเราส่องกล้องจุลทรรศน์นะ มันก็จะต้องคล้ายๆว่า ภายนอกเนี่ยตาเรามองเห็นเนี่ยได้แค่ระดับหนึ่ง นะแต่พอเราส่องกล้องเราจะเห็นอีกระดับหนึ่ง จากหยาบไปสู่ละเอียดนะ กล้องจุลทรรศน์มันมีหน้าที่ขยายเฉพาะจุด เพราะนั้นเนี่ยเรามีสติดูที่กล้องดูเข้าไปในกล้อง มองผ่านเลนส์น่ะ แล้วเราก็สอดส่องหา คล้ายๆว่า แล้วก็ปรับเลนส์เนี่ยเพื่อที่จะดูไอ้สิ่งที่ละเอียดเล็กๆเขาเรียกจุลินทรีย์หรือว่าจุลชีวะ หรือจะไม่ใช่เป็นชีวะก็ตาม นะจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือไม่สิ่งเล็กๆนะเป็นวัตถุที่ไม่มีวิญญาณเนี่ยที่เล็กๆที่เราจะดูนะก็จะต้องผ่านกล้อง นะเมื่อเราเอา ตาดูที่กล้องก็คือเรามีสติแล้ว นะแล้วก็มีไอ้กล้องเนี่ยก็เป็นตัวทำให้เราเกิดที่ว่าธรรมวิจยะได้คือวิจัยสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆหรือว่าสิ่งของเล็กๆแล้วก็มีความเพียรที่จะดูปรับเลนส์กล้องซูมเข้าซูมออกนะให้มันเกิดความชัดขึ้นมา ก็เรามีความเพียร แล้วก็ไอ้พวก ปิติมันก็จะเกิดขึ้นเองแหละ